ตอนนี้นะคะทีมงานสาวเลดี้ฟินของเรานะคะ ได้เดินทางมาถึงด่านชายแดนบาวลาว ตอนนี้เราอยู่ที่เปียดา เราจะเดินทางนะคะเข้าไปที่ วันนี้เรานอนที่ดานังนะ เราจะนอนดานังสองคืน วันนี้ใครก็ตามนะคะ เข้าไปถึงดานังแล้วนี่ เราจะมีชุดประจำชาติอ่าวใหญ่ให้เช่า เช่าชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าคนไหนอยากจะซื้อกลับบ้าน สามร้อยห้าสิบ มีให้เช่าที่โรงแรมที่เราจะพักคืนนี้
เริ่มเฒ่าแล้วนะ ใช้ชีวิตแบบนี้จะได้พบแต่ความสุข ไม่เป็นทุกข์อีก หนึ่ง จงทำตัวเหมือนหมากรุก เพราะว่าเวลาจะลุก จะยืน จะนั่ง คิดให้ดีๆ เดินช้าๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆเดิน เช่น การเดินหมากรุก อย่ารีบมาก เวลาล้มขึ้นมาจะลำบากเอานะ เวลาล้มไม่ได้ล้มแค่เราคนเดียว มันจะล้มทั้งกระดาน ล้มทั้งบ้าน แล้วต้องลำบากให้ลูกหลานมาดูแลอีก แล้วมันจะยุ่งไปกันใหญ่เลยนะทีนี้ สอง จงนอนเหมือนเมาเห็ด ต้องนอนให้พอ หลับให้สนิท อายุเยอะแล้ว อย่าคิดมากจนนอนไม่หลับ ถ้ารู้สึกง่วงก็นอนเลย อย่าไปคิดว่าลูกหลานจะอยู่อย่างไร ทำอย่างไร เขาเองก็มีชีวิตเป็นของเขา ปล่อยเขาไปเถอะ ยิ่งเราอายุเยอะ ยิ่งต้องพักผ่อนให้มากๆนะ กลางคืนก็อย่านอนเกินสี่ทุ่ม กลางวันเมื่อรู้สึกง่วงก็ให้หาเวลางีบสักสิบห้านาทีก็ยังดี มันจะรู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะ เพราะอายุเยอะแล้ว ร่างกายอ่อนล้า ต้องพักผ่อนให้เยอะเข้าไว้ สาม บินออกจากรังให้เหมือนนก นกที่นอนอยู่กับรังเป็นนกที่กำลังกกไข่ เราอายุปูนนี้แล้วจะเอาไข่ที่ไหนมากก ลูกหลานเองก็พากันบินออกจากรังไปสร้างรังใหม่กันหมดแล้ว เราเองก็ใช้ชีวิตเหมือนนกบ้าง ออกไปเที่ยวเปิดหูเปิดตากับเขาบ้าง อย่ามัวแต่บ่นว่าแก่แล้วไม่อยากไปไหน ส่องกระจกดูตัวเองดีๆนะ แบบเราเขาไม่เรียกว่าแก่ เขาเรียกว่าอายุยืน ใช้ชีวิตให้มีความสุข ออกไปปลดปล่อย พบปะเพื่อนฝูงจะได้ไม่เครียด ไม่คิดมาก ลูกหลานเองก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเราไง สี่ ออกกำลังกายให้เป็นนิสัย ยิ่งอายุมาก ยิ่งต้องดูแลสุขภาพนะ อย่าไปคิดว่าเราเจ็บนั่นเจ็บนี่ ออกไปเดี๋ยวก็ป่วย ไปหาหมอ อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นมันจะบั่นทอนจิตใจ ลองออกกำลังกายดูก่อน ออกกำลังกายทุกๆวัน วันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็ยังดี ออกทุกวัน ออกจนให้รู้สึกว่าถ้าวันไหนไม่ออก มันจะอึดอัด มันจะหงุดหงิดอยู่ไม่ได้เลย แล้วเราจะมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง มีภูมิต้านทานที่ดี ไม่เจ็บป่วยง่ายยังไงล่ะ ห้า กินอยู่เหมือนแมวเดิน เวลากินอาหารให้กินช้าๆ ค่อยๆกิน ไม่ต้องรีบ วัยนี้แล้วเขาไม่รีบกินกันหรอก ใช้ชีวิตชิลๆให้มีความสุข การกินเร็วส่งผลเสียต่อสุขภาพสำหรับคนอายุเยอะอย่างเรามากนะคะ ระบบทางเดินอาหารไม่ได้ดีเหมือนตอนวัยรุ่นนะ ค่อยๆกิน จิบบ่อยๆ อย่ารวดเดียว เดี๋ยวจะแย่เอา หก ปรับอารมณ์ให้เหมือนดั่งกิ่งไม้ไหว จงใช้ชีวิตให้เหมือนธรรมชาติ ผิวไหวไปตามลมบ้าง อย่านิ่งจนเกินไป อะไรไม่ได้ดั่งใจก็จงเข้าใจ ยอมรับว่ามันเป็นธรรมชาติ อย่าไปบ่นให้ลูกหลานเลย เขาเองก็มีชีวิตเป็นของเขานะ อย่าไปกดดัน หรือบ่นให้เขาให้ได้ดั่งใจเรา ขนาดเราเองยังไม่ได้ดั่งใจเราเลยค่ะ อะไรที่มันเสียไปก็แค่แก้ไข ปรับใหม่ ใช้ชีวิตให้พอดี แล้วชีวิตในบั้นปลายก็จะมีความสุขด้วยการเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นแค่นั้นเอง เมื่อเราอายุเยอะแล้วต้องปรับไปหลายอย่างเพื่อความสุขของเรา ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางกาย ทางสมอง ทางอารมณ์ และทางสังคม รู้จักเงียบให้มากขึ้น อยู่ในที่เงียบๆ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร ไม่ฝืนใจใคร เข้าใจธรรมชาติของคนอื่นด้วย โดยเฉพาะลูกหลาน แล้วอยู่กับตัวเอง และใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุข ออกไปหากิจกรรมทำกับเพื่อนรุ่นเดียวกับเรา อะไรที่มันเหนื่อยใจก็ปล่อยมันทิ้งไปซะ แล้วเราจะพบความสุขมากขึ้น
โอ้ ก่อนจะลา ขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมง นั้นมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กัน หลายวันบังคับเดียวเดียว จ้าจ้า อ้าว ชื่นอุรา เมื่อมาชุมนุมมาฟัง เปรียบเช่นดัง ได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว ร่วมบันเทิง ใจเราเรื่องให้เกี่ยว จะแลเลี้ยว ดูใครก็แจ่มใสดี เออ ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน เออ ขอเสียงหน่อยครับลูกเอง ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด สั่งใจงด ฟังเพลงบรรเลงเสียที